ในวันที่ 25 ตุลาคม เวลา 9:30 น.ทางทีมงานสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ จังหวัดมหาสารคาม ได้จัดกิจกรรมติดตามผลของการปฏิบัติงานของคณะทำงานโครงการสร้างเสริมสุขภาพขนาดเล็ก พ.ศ. 2565 ประเด็นสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน บ้านหนองแวงหมู่ที่ 7 ตำบลหนองแวง อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม นำทีมโดย นางสาวสัตตกมล หมื่นท้าว พี่เลี้ยงประจำพื้นที่ โดยจัดขึ้น ณ อาคารโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแวง โดยกิจกรรมติดตามผลของการปฏิบัติงานของคณะทำงานในครั้งนี้ มีผลการดำเนินงานคือ ผู้สูงอายุมีความรู้และความตระหนักในการสร้างเสริมสุขภาพตนเอง โดยเกิดข้อตกลงร่วมกันกับผู้สูงอายุในการเข้าร่วมกิจกรรมตามแผนที่คณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุได้ออกแบบไว้ อีกทั้งผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพตนเองที่เหมาะสม เช่น การออกกำลังกาย การบริโภคอาหาร เป็นต้น ต่อมากลุ่มเป้าหมายได้ร่วมกันประเมินผลการทำงานของคณะทำงาน และทีมพี่เลี้ยงประจำพื้นที่ ที่ได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งเกิดความคุ้นเคยและการเรียนรู้ในการทำงานของคณะทำงาน เพื่อสร้างแผนการทำงานในเดือนข้างหน้าต่อไป